เขาบอกว่าถ้าเอากาวมาใส่กับน้ำอัดลมเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรนะ
มันจะเหนียวเหนียวหนืดหนืดอ่ะ
โค้กหนืดเขาบอกจริง
จริงเหรอ
จริงไปดูมา
แล้วกินได้ปะกินได้ปะ
กินไม่ได้ดิมันใส่กับอันเนี้ยมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะวันนี้เราจะมาทดลองกันมา
เออ ไป
อ่ะมาเลย ขั้นตอนแรกก็เปิดโค้กจ้า
เฮ้ยมันจะเป็นจริงปะเนี่ย
ไม่รู้แต่มาดูกันว่าเขาบอกมันจะเป็นโค้กหนืด ฉันว่าไม่น่าได้ว่ะ
วู้
เทลงไปเลยใช่ไหม
เอาลงไปเลย
แป๊บนึง
ใช้อันนั้นแหละเทอ่ะ
หรอ
เออที่อยู่ในมืออ่ะ
ทดลองลงไปเลยมันจะเป็นโค้กหนืดได้หรือเปล่า
มันจะไม่พุ่งเหรอเธอ
ไม่รู้ พอแล้วพอแล้วเอาใส่เพิ่มไปอีกพอแล้วว่ามันเยอะเกินไป อึ๊บมาดูกันเนี้ย
เขย่าเหรอเธอมันจะพุ่ง
ไม่พุ่ง
แล้วต้องรอกี่นาที
ไม่รู้ดิ ไปดูการทดลองเขามา
โอ้ไปดูจากไหนมา ไข่เขาอะเห็นปะ
ไข่เธอก็ยังเป็นได้
เขาว่าต้องใส่อีกว่ามันน้อยเกินไป
หรอ
อุ้ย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 
เฮ้ย
กลัว
ต้องใส่อีกใส่อีก
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่พุ่งเหรอ เสียวมาก
ใส่อีกนิดนึง
อู้ เขาว่ามันไม่น่ารอดว่ะ
เฮ้ย ได้อยู่นะ
การทดลองอะไรวะเนี่ย
แล้วต้องใส่โค้กอีกหรือเปล่าวะ
ไม่ใส่กาวอีกเขาว่า
มันเปิดไม่ได้ดิ
ไม่เปิดแล้วก็ปิดให้แก๊สมันหมดไง เอ้ยเธอมันจะไม่พุ่งอ่ะ อ้ายเสียวว่ะ
เธอว่ามันด้วยได้ปะ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีเอากาวใส่นี่อีกนะคะรอดูกัน
โอเค
เราจะมาเพิ่มใส่อีกนะเพราะว่ามันไม่พอไปเลย
มันจะได้ไหมวะเธอ
พอแล้วมันเต็ม
เต็มโอ้โหเละมาก
เละมากอันนี้เป็นการทดลองที่เละมาก ใส่ลงไป
มันต้องรอไหมหรือว่าเราขยับแล้วมันเป็นเลยอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ปะ
เอออ่ะ
มันจะหนืดไหม
เขย่าเขย่า โอ้โหโคตรเละ
โอเคนะคะทุกคนนี่ก็คือแบบว่าเขย่าแบบมานานมากแล้วมาดูว่ามันจะเป็นโค้กหนึ่งไหมนะ
ไม่น่าเป็นนะคะวะ
มาดูกัน
เฮ้ย
ว้าย
หู
ว้ายเดี๋ยวพูดแป๊บนึง
โอ้ยเป็นไหมน่ะ
เป็นน้ำนิดนึง
เดี๋ยวหาอะไรมาเทใส่ดู เท เป็นน้ำเธอไปดูมาไงเนี่ย
ก็มาดูอยู่ในนั้นใน YouTube ว่ามันเป็นน่ะแล้วว่าเรามาทำได้ไม่ได้เราต้องไปหาวิธีแล้วมาทำใหม่ให้มันได้
โอเคเดี๋ยววันหลังมาทดลองใหม่นะอันนี้ไม่สำเร็จ วันนี้การทดลองไม่สำเร็จเดี๋ยววันหลังมาทำใหม่ค่ะ